แอปมาเนี่ย
ไม่ได้เล่นนานหรือเปล่า
น่าจะไม่ได้เล่นนานปะ ไม่แน่ใจ
ไม่ได้มา2 อาทิตย์แหละ
สงครามแคลนอาทิตย์ที่แล้วพี่ทำได้แย่มากอะ ดูดิอันดับเดียวทานอะแต้มแค่100
อุ้ยเรียก
<laughs> ตรงนี้ซองเดียวไอ้ยซองควงตรงนี้ซองควง
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
คนแหละไม่นกเลย
กระสุนนะพี่กระสุนเฮ้ยมีตัวมีตัวโหลมีตัว
เจอคนเลยไม่
กระสุนนะกระสุนผมไม่มีกระสุน ผมไม่มีกระสุน
เจอจะเจอ มีหินด้วยเหรอ ว่าคนน้อย
โป่งโป่งอ่ะพี่ thank you ครับ
เจอบอทวิ่งเมื่อกี้
เนี่ยตรงนี้มีเอ็นเนี่ยนะครบ
โอ้โหวิ่งวาร์ปเลย
เจอคนละ
มีโดนฮิวด้วยเหรอนะ
สกิล แล้วก็มีที่สอดแนม เอาว่า
ข้างล่างข้างล่างบ้านพี่ตุ้ยข้างล่างบ้านโหล อะไรเงี้ย ดาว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 
สวย
Triple kill.
มีกี่ตัวผมไม่รู้นะ
พี่เห็นมีสองตัว
แต่ถ้าคนชุบตายก็ดึงไม่
โอ้โห ล่วงไปดิ
เออนะ
สวย
สวย
อาจจะให้ไม่เดียว
เดี๋ยวอ่ะ คนดาราไว้หูดอ่ะ
แล้วเราแตกไม่ตาย
เดี๋ยวผมจองให้ไม่ต้องกลัวผมจองให้ไหนวอมีปะ จองไว้ก่อน
ร่วง
ผมลงทุนไปเล่นกับพี่เพื่อผมยอมไม่ดูซีรีส์1 วัน
<laughs> เฮ้ย World Series มันจบตั้ง4 ทุ่มนู่น
ไม่เป็นไร วันนี้ไม่ดูหรอกขี้เกียจ ยังไงไทยก็แชมป์โลกอยู่แล้ว
มาหน่อยมาหน่อย แป๊บนึง
มาแล้วพี่ สวยสวยพี่สวยสวยพี่สวยสวยพี่สวย แต่หนึ่งสวยพี่สวยแต่หนึ่งแต่
สอง ไปเล่นก็ได้น้องก็เดี๋ยวพี่เล่นให้ ตาย
เดี๋ยวก็
อ๋อทำไมดึงไม่ได้ โอ้โหโอ้โห
ดาวดาวแล้วดาวแล้ว
สวย มีไหม
เนี่ยวัดขึ้นมา เนี่ยวัดขึ้นมาก่อนเอาก่อน
ตาย ดาว โอ้ยพี่โดนว่ะ
ถ้าผมก็โดนผมก็โดน
ตายไปดิ
ดาว
ตายหนึ่ง
โอ้พี่ตุ้ยกูเล่นสไนด้วย
ไอ้มันแอบว่ายิงไม่โดน
ชนะสูง ไม่รู้ความชนะสูงพี่ตุ้ยเล่นสไนว่ะ นี่เราขึ้นมาแล้วยิงป้อง
ยัง ดูดิมันนั่งอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหม
พี่ก็ยิงพี่เออแค่นั้นพี่ เอากระโดดมาที่จำแล้วเอาเกิดอีกแล้ว มา
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เอาดิ
ไม่ไหวแล้ว
เอาดิสัก
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โซนอ่ะ อุ้ยพี่เอาโมหัวเลยโมดำกระบอก
ไอ้ยิงหัวไม่โดนวิ่งเหรอวะ
หัว โหพี่ ยิงเถอะพี่ยิงตรงไหนก็ได้พี่ โอ้โหพี่ไปหัวพี่
ไอ้พี่พูดเลยว่าพี่อ่อนสไนมาก ยิงมันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้
พี่ยิงมันไม่ได้พี่ นี่ไงยิงไม่ได้ ไม่มีเหรียญ เอาไง มันมาแล้วไปยืนนิ่งๆพี่มันสามพอพี่ มันมา
หายเยอะจัด <laughs> เล่นสไนอย่างไกลเลย
ตายแก พอเลยเจอสไนด์อย่างนี้ เอาจริงนะคือผมเล่นแท็บเล็ตอะอย่างน้อยผมก็ยิงโดนว่ะ
พูดตรงๆว่าเล่นสไนกากมาก
เออแล้วท้อเลย หัวแบบหัวอย่างฟรีจะยิงไม่โดน
<laughs> ไอ้น้องกรอยู่ไหมอะ
พูดตั้งนานไม่เปิดไมค์อ่ะ
เหลือกี่ตา
ผมไม่เปิดไมค์หรอ
ดึงหน่อยดึงหน่อย ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย อ้าตายต่อหน้า
สองตัวนะสองตัวสองตีสองตีระวัง
ต่อแตก
skill cooldown อยู่
มีตัว
ตาย
เนี่ยตรงนี้เลย
ตาย
Quadra kill.
ตาย ตาย
Dominating.
มีต ว แตกนะ
สวย แล้วก็จอก
ตาย
ล้านล้านล้าน
เอา โอเคเลย
ล้านกดไม่สนลูกใคร โอ้มันตายเลย สี่ไอ้เหี้ย
Rampage.
เสียไปยัง
เอา
ไม่ได้กด
เอาเพียบไอวอลไม่ติด
ไอ้พอใจอยู่อ่ะมันจะตายแล้วตอนแรกอ่ะ
เอาพี่วางไอวอลไม่ติด
อุ้ย 300 คะแนน
อะไรเนี่ย
อันนี้คะแนนดี
Team Wipeout.
ตาย
สวย
อ๋อแดงแป๊ดว่ะ
Triple kill.
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่พันยาก่อน
Team Wipeout.
หมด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  ตาย แป๊บนึง เอา โอ้ยแดงแป๊บไม่ตายโอ้ตาย โอ้ยแดงแป๊ด
ขอบคุณนะ
สองหัวติดเลย ได้พี่ไม่ได้เล่นสไนป์ ตาย
Triple kill.
หมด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 
ช่องไม่มีสาระ
พี่มีตัว จริงว่ะ
Dominating.
โดน
Team Wipeout.
สวย สวย โอ้พี่แตก โอ้ นิดเดียว
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างกับการเล่นแบบเล่นเออของผมเลย เพราะว่าคือแบบผมอยู่ต่างประเทศแล้วก็แบบการ delay อะคือ ping มัน ping 120เผลอๆมันดีดไป150เงี้ยคุณผู้ชมเผลอๆไป200เลยแล้วก็แบบ มีวาง ice wall ไม่ติดด้วยวาง ice wall แบบ delay ด้วยเท่าที่ถ้าท่านผู้ชมดูจนจบคลิปอะเนาะ ก็จะประมาณนั้นเลยก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะต้องขออภัยที่เล่นกากมากๆเลยครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แหละถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์นะนี่ผมก็ลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย